สถาบันอบรม รัชตะอาคาเดมี พัฒนาการพูด พัฒนาบุคลิกภาพ นักจัดรายการมืออาชีพ 085 157 7465 085 120 3087 นิตยสาร Cover Life Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Cover Life Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงเบรกที่2นะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะที่ให้เกียรติติดตามรับชมในขณะนี้ครับรวมทั้งส่งข้อความมาให้กำลังใจในเรื่องของผู้ประสบภัยนะครับท่านครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นประเทศเพื่อนบ้านและก็รวมถึงพี่น้องชาวไทยทางภาคใต้นะฮะที่ตอนนี้กำลังหนักสาหัสสากันเลยทีเดียว
ครับ ครับ
นะครับซึ่งกองทัพก็จะเล่าให้ฟังในช่วงเบรกหน้านะครับเรื่องราวของบทบาทแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นฮะคุณผู้ชมครับนอกจากในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของการเป็นข่าวด้วยนะฮะเป็นข่าวอยากให้ท่านพูดถึงตรงนี้สักนิดหนึ่งครับในเรื่องของข่าวที่มีการเข้าใจผิด
ครับ
นะฮะอยากให้ท่านรองเจ้ากรมลองพูดถึงกรณีของข่าวสักนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวทางทีมงานช่วยจับภาพนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของความเข้าใจผิดว่ามีการอะไรฮะมีการ
ครับคือก็มีสื่อบางส่วนนะครับ
ครับ
อาจจะมีการเข้าใจผิดว่า
ครับ
ในการนำคนไทยกลับ มาจากประเทศญี่ปุ่นโดย410ของกองทัพอากาศนั้นเนี่ย
ครับ
มีการเรียกเก็บค่าโดยสาร
อืม
แพงนะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่า
ครับ
ในภารกิจนี้ เราไม่ได้เรียกเก็บอะไรเลยครับ
ฟรีนะฮะ
ฟรีเลยครับเราบริการฟรี
อันนี้ยืนยันนะฮะจากกองทัพนะครับว่าการที่ขนถ่ายจากคนไทยที่อยู่ในญี่ปุ่น
ครับ ครับ ครับ
เดินทางกลับมา
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีเลยครับ
คือไม่มีค่าตั๋ว
ไม่มีครับ
นะฮะยืนยันนะฮะจากกองทัพนะฮะนี่
ครับนอกจากไม่มี ค่าโดยสารแล้วเนี่ย
ครับ
ทางกระทรวงต่างประเทศยังจัดอาหารเครื่องดื่ม
ดูแลอย่างดี อ๋อ
เพราะว่าการเดินทางในการใน10 ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ต้องทานอาหารถึง2มื้อ
อ๋อฮะ
ก็ได้ จัดอาหาร
ครับ
ซึ่งสามารถทานได้เลยเนี่ยมาสองมื้อด้วยกันนะบนเครื่องนะครับ
ครับ ผมขออนุญาตถ่ายนี่คือสื่อฉบับหนึ่งนะฮะที่ นำประเด็นนี้นะฮะไปเป็นประเด็นข่าวซึ่งทางกองทัพโดยท่านรองเจ้ากรมเนี่ยก็ขออนุญาตที่จะมาแก้ข่าวแล้วก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องชาวไทยด้วยนะครับก็ขออนุญาตที่จะถ่ายทอดตรงนี้เขาบอกว่า
ครับ ครับ
ใน Twitter นะฮะเขาบอกว่า
ครับ
ในเรื่องของการช่วยเหลือของรัฐบาลไทยนะครับ
ครับ
ที่ใช้เครื่องบิน C130 เนี่ยเป็นเครื่องบินของรัฐไปรับแล้วก็มีการคิดค่าใช้จ่ายมากกว่าเครื่องบินโดยสารปกติถึง2เท่านะครับใครไม่มีเงินแทบจะไม่ได้ไปหรือถ้าไปก็ต้องรับประกันว่าจะนำเงินส่วนนี้มาชำระให้ภายหลัง
ครับ ครับ
สิ่งของช่วยเหลือไม่มีใครได้รับจากประเทศไทยเลยนะฮะอันนี้ท่านฟังข่าวแล้วตกใจนะฮะ
ครับ ตกใจครับน่าตกใจ
ตกใจนะฮะ
ครับว่าเขาอาจจะเข้าใจอะไรผิด
ครับ
ทักอย่างหนึ่งก็เลยเรียนว่า
ครับ
เรามีแต่ช่วยกับช่วย
ครับ
นะครับฟรีหมดฮะฟรีหมดครับ
นะ ฮะอยากให้ท่านยืนยันกับกล้องสักนิดหนึ่งฮะนะครับว่าเรื่องนี้นะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะฮะทางกองทัพไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็แถมยังดูแลอาหารการกินอย่างดีนะครับนะครับ
ครับ ครับ ไม่มีครับ ดูแลอย่างดี ครับเป็นที่ประทับใจ
ครับ
นะหลังจากที่เรานำคนไทยมาลงที่สุวรรณภูมิด้วยความเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ทางผู้บัญชาการอากาศยังได้มอบหมายให้ผู้ช่วยเสนาธิการอากาศ
ครับ ครับ
พลอากาศโทธงชัยเนี่ย
อ๋อฮะฮะ
ไปรับพร้อมญาติพี่น้องเนี่ย และสื่อมวลชน
ครับ
จำนวนมากเนี่ยโอ้ด้วยความอบอุ่นครับ
ครับ
นะตรงนี้ก็เป็นภาพที่ประทับใจนะครับที่สำคัญคือฟรีครับ
ครับ โอเคนะครับเขาบอกว่าสภาพอากาศกับน้ำท่วม
ไม่เรียกเก็บแดงสิ้นครับ
สูงทางหน่วยเข้าช่วยเหลืออย่างไรบ้างนะฮะหมายถึงทางหน่วยของฐานอากาศน่าจะเป็นทางภาคใต้หรือเปล่าครับ
ภาคใต้แล้วใช่ไหมครับ
นะฮะท่าน ตอนนี้ทางในส่วนของกองทัพอากาศนะฮะก่อนที่จะไปภาคใต้นะฮะก็ส่งข้อความกันมาเยอะฮะพี่น้องชาวใต้ที่ดูอยู่นะครับ ลองสะท้อนปัญหาของท่านมาผ่านทาง SMS ของเรา 4221559 นะครับในบทบาทของกองทัพอากาศนะครับซึ่งถือว่ามีความพร้อม
ครับ
นะโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ย
ครับ
เครื่องบินใช้เยอะมากนะเพราะว่าบางพื้นที่รถลาใช้ไม่ได้นะฮะเข้าไปไม่ได้ครับนะในเรื่องของการวางการขนถ่ายนะในเรื่องของโลจิสติกนะฮะการขนถ่ายพี่น้องประชาชนนะครับของคนไทยแล้วก็ปัญหาภาคใต้ด้วยนะฮะ
ยาเยอะมากครับ ครับ ครับ
ทางกองทัพเนี่ยมีอะไรอยากจะนำเรียนครับเชิญฮะ
ครับ ทางท่านผบ.ทอ.เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ได้มอบหมายให้เนี่ยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศ
ครับขออนุญาตนะฮะ
นะครับได้ครับ
ดึงนะฮะ
ซึ่งเรา
ครับผม
เปิด 24 ชั่วโมง พร้อมที่จะ
ครับ
ช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ครับนะครับ
นี่ครับศูนย์บรรเทาสาธารณภัย
ครับผม นะฮะนี่คือโลโก้นะฮะแล้วก็บทบาทหน้าที่ของการทำงานนะฮะ
ครับ ครับ กองทัพอากาศจะมีศูนย์บรรเทาสาธารณภัยอยู่ที่กรมกิจการพลเรือนทางอากาศนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะมีศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบินต่างๆ
ครับ
11 กองบิน
อ๋อฮะฮะมีหลายหน่วยนะฮะมีกองบิน 1
นะฮะทั่วประเทศ 11 กองบินครับ
อ๋อ 11กองบินของกองทัพอากาศนะครับครับเครื่องบินที่ใช้ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นC130
ครับ ครับ
ที่ถือว่าเป็น
410 ที่
ขนถ่าย
ขนสัมภาระจากส่วนกลางนะฮะจากดอนเมืองไปที่กองบิน
ครับ ครับ
7
ครับ
สุราษฎร์ธานี
ครับ
นะครับ หรือเลยไปถึง
ครับ
หาดใหญ่กองบิน 5 6 นะครับหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศ
ครับ
standby ไว้ที่กองบิน 7 นะครับนี่ภาคอากาศนะครับ
อืม ครับ
ก็จะนำสัมภาระไปส่งให้กับ พี่น้องที่ประสบภัยพิบัติ
ครับครับการย้ายคนนะฮะผมเชื่อว่าในพื้นที่เนี่ยเนื่องจากว่าข้างล่างเนี่ยมันมีแทบจะเป็นทะเลน้ำนะ
นะครับ ครับ
ฮะก็คือหมายถึงว่ามันท่วมจนไม่สามารถที่จะไปขนถ่ายแบบภาคพื้นดินได้
ครับ
นะครับเรามีการขนถ่ายจาก เฮลิคอปเตอร์
มีครับ
อย่างไรบ้างครับ
ครับ กองทัพอากาศเราจะมีเฮลิคอปเตอร์ ค้นหาและกู้ภัย
ครับ
ในยามปกติหรือยาม
อืม
สงครามเนี่ยเราจะมีเฮลิคอปเตอร์สำหรับกู้ภัย
ครับ
Search and Rescue นะครับ ในยามภัยพิบัติเนี่ยเฮลิคอปเตอร์จากกองบิน2นะครับจากกองบิน2 ลพบุรีเราจะสนธิกำลังกัน
ครับ อืม ครับ
เฮลิคอปเตอร์ตัวนี้ก็จะมีรอกกว้าน
ครับ อืม
นะครับแล้วก็บินไปเหนือเป้าหมาย
อ๋อฮะฮะ
แล้วเป้าหมายถ้าเจอพบ
ครับ
เช่น ผู้ประสบภัยเนี่ยอยู่ในเขตที่ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้เลยนะครับ
ครับ
เราก็จะ ดึงขึ้นมานะพูดภาษาชาวบ้านนะฮะ
อืม
ดึงขึ้นมา
ก็คือไม่ถึงใช้เชือกสลิงอ๋อ
รอกกว้านเนี่ยนะฮะสลิงนะครับ
สลิงนะฮะ
สลิงเนี่ยดึงขึ้นมา
เหมือนถ่ายทำภาพยนตร์อย่างนี้
นั่นแหละครับ
อารมณ์นั้นเลยนะฮะ
นั่นแหละครับดึงขึ้นมาแล้วก็นำไปส่งลงที่ปลอดภัย
ครับ อ๋อ
ดึงขึ้นมาส่งที่ปลอดภัย
ครับ
นะครับ
โอ้
แล้วก็มีภารกิจตรงนี้
ตอนนี้ปัญหาภาคใต้ของเราฮะในบทบาทของกองทัพอากาศแล้วก็ศูนย์บรรเทาภัยทางกองทัพอากาศเนี่ย
ครับ ครับ
ได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือแล้วก็ไปก็เรียกว่าไปวางยุทธศาสตร์ในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องชาวใต้อย่างไรบ้างครับ
ครับ ขณะนี้ ทางกองทัพอากาศได้สั่งการให้กองบิน 7ตั้ง
ครับ ครับ
ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหรือกองบริการเนี่ยที่กองบิน7 นะสนามบิน
ครับ ครับที่สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีนะครับตรงอำเภอพุนพินเลยสนามบินเราอยู่ตรงนั้น
ครับผม ครับ ครับ
นะครับโดยมีผู้การกองบิน7เนี่ยเป็นผู้ในการ
ครับ
ศูนย์ช่วยเหลือ ก็จะนำ
ครับ
นะครับตั้ง นำในการสิ่งของในการช่วยเหลือเนี่ยตั้งแต่วันที่27
อืม
มีนามาแล้วนะครับนะทั้งทางบกทางอากาศเลย
ครับ อืม
นะทางอากาศอย่างที่เรียนทราบนะคือเรามีเฮลิคอปเตอร์
ครับ ครับ
บินไป มีรอกกว้าน
มีล้อกว้าง
เอาอาหารไปให้เอาน้ำไปให้เอานายแพทย์ไปตรวจรักษา
ครับ ครับ
นะครับทางบกนะทางบก
ครับ
พื้นที่เราพอจะไปได้เนี่ย
อืม
เราก็จะ ส่งรถยูนิม็อกนะฮะรถสูง
<coughs> ครับ ครับคล้ายๆ GMC
แล้วก็รถ ใช่ครับอย่างนั้นนะครับแล้วก็รถบรรทุกใหญ่
ครับ ครับ ครับ
นะครับ อย่างพื้นที่ที่เราไปช่วยเนี่ยนะขั้นต้นเช่น
ครับ
อำเภอพุนพินอำเภอท่าฉางอำเภอท่าชนะและอำเภอชายา
ครับ อืม
นะครับก็จัดส่ง ของบริจาคจากรถซ้อม10
ครับพื้นที่เสียหายนะครับ
ครับ
เท่าที่พวกเราทราบจากสื่อนะฮะก็ประมาณสัก10กว่าจังหวัดนะครับโดยประมาณนะฮะแต่พื้นที่ที่โดนหนักมากๆก็คงจะเป็นที่สุราษฎร์กับนครศรีธรรมราช
ครับ โอ้โหครับกว้างขวางมาก ครับ
นะครับในหน่วยรบและหน่วยบรรเทาภัยทางกองทัพอากาศเนี่ยได้เข้าไปยังไงฮะไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนอย่างไรบ้างแล้วก็จัดลำดับความเร่งด่วนที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างครับ
ครับแนบแรกเนี่ยพอเกิดเหตุปุ๊บ
ครับ
เราก็เปิดศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศที่กรมกิจการพลเรือนในอากาศเนี่ย
ครับ อืม
นะครับโดยมีผู้ช่วยพบท.ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ก็ได้สั่งการเตรียมความพร้อม
ครับ ครับ
อย่างเช่นที่นครศรีธรรมราชเนี่ยสนามบินปิดสนามบินพาณิชย์ปิด
ครับ ครับ อืม
แต่เรามีเครื่องบิน AU-23 หรือ Peacemaker เนี่ย
เอ ครับ
นะครับที่ติด เครื่องกระจายเสียง
อ๋อฮะเหมือนตรวจค้นหาผู้ประสบภัย
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ก็ขึ้นไปกระจายข่าวว่า
ครับ
ฐานในนี้เรามีกองทัพอากาศ
ครับ
มีองค์กรต่างๆเนี่ย
อืม
มาให้ความช่วยเหลือ
ครับ
นะครับตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ครับ
นะครับแต่ละจุดมีให้ช่วยเหลืออย่างไรให้พี่น้องที่ประสบปัญหาเนี่ยได้รับทราบ
อืม ครับ ครับ
ว่าท่านเนี่ยอยู่ใกล้ตรงไหน
ครับ
ไปขอความเหลือความช่วยเหลือ
ครับ ตอนนี้เนี่ย
ตรงนั้น
ความช่วยเหลือเร่งด่วนนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถุงยางชีพนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือที่พักนะฮะเพราะว่าตอนนี้หลายคนไม่มีที่นอนนะฮะเพราะบ้านมันหายไปฮะบ้านเคยตั้งอยู่อยู่ก็หายไปทั้งหลัง
ครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับ
นะครับทางกองทัพเองเนี่ยมีการได้วางยุทธศาสตร์ร่วมกับหน่วยงานรับผิดชอบของหน่วยทัพอื่นๆอย่างไรบ้างครับ
ครับ ตรงนี้ขั้นตอนในการช่วยเหลือเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบตอนต้นนะครับขั้นแรกเตรียมการ
ครับ ครับ
ขั้น2ปฏิบัติการ
อืม
อย่างที่ถามก็คือขั้นสุดท้ายขั้นที่ 3 ฟื้นฟูครับ
ครับครับ ฟื้นฟูนะฮะ
ฟื้นฟู
ทำยังไงฮะ
หลังจากที่น้ำเริ่มลด
ครับ
แก้ปัญหาไปเป็นระยะระยะแล้วเนี่ย
ครับ
บ้านก็พังคนก็เริ่มป่วย
อืม
อาหารก็ไม่มี
ครับ
นะครับพวกเราเนี่ยทั้ง3เหล่าทัพรวมทั้งทัพไทยและองค์กร
ครับ
อิสระอื่นเนี่ยส่วนที่กำลังกัน
ครับ อืม
นะครับอย่างเช่น เตรียมสร้างบ้านให้
อ๋อ
บ้านน็อกดาวน์
เป็นบ้านน็อกดาวน์
บ้านน็อกดาวน์
เป็นเอามาประกอบเหมือนจิ๊กซอว์
ครับประกอบกันใช่ครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เตรียมไปแพทย์รอไว้แล้ว
ครับ
นอกจาก ตัวรักษาไปตามวงรอบทุกวันอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ก็ตั้งศูนย์บริการที่กองบิน 7นะครับก็เตรียมไปช่วยหลังจาก
ครับ ครับ ครับอืม ครับ
น้ำลด
ท่านครับมีข้อความมาบอกว่าบางพื้นที่เนี่ยยังไม่มีสิ่งของบริจาคเข้าถึงเลยครับอันนี้น่าจะเป็นปัญหาสะท้อนจากพี่น้องชาวใต้โดยตรงนะฮะที่ประสบปัญหานะครับ
ครับ โอ้ ครับ
นะฮะบอกว่าเดือดร้อนมากนะท่านนะ
อันนี้กรุณาแจ้งมาที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศเลยแล้วครับ
ครับครับจริงๆเราขึ้นเบอร์ให้นะฮะ
ครับ
เป็นตัววิ่งนะฮะเดี๋ยว
ตัววิ่งนะครับ
ท่านช่วยเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งฮะ
ครับหมายเลขนะฮะถ้าจดทันนะครับพี่น้องครับหมายเลขติดต่อศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศ
ครับ ครับ
02 534 2096 02 534
ครับ
2096
นะครับผมขออนุญาตเรียนย้ำนะฮะ
นะครับ
ก็คือหมายเลขโทรศัพท์นะครับที่จะ รับสายของท่านฮะรับปัญหาของท่านในเรื่องของปัญหาเร่งด่วน
ครับ
นะครับก็คือ 02 534 583 ใช่ไหมฮะอันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอีก2 เบอร์ครับ
นะฮะ นะฮะ
อีก2เบอร์
02 534 8353 ถึง 4นะครับก็จำง่ายๆกันแล้วกัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ทางกองทัพก็จะรับรู้รับทราบปัญหาความทุกข์ร้อนถ้าส่งกันเข้ามาครับพี่น้องชาวไทยหรือชาวใต้นะครับที่ตอนนี้บอกว่า น้อยใจนะฮะมีน้อยใจนะฮะบอกว่าเออเราจะให้ความช่วยเหลือทำไมไปทางนู้นแล้วฉันล่ะไม่มาดูแลเลยนะฮะซึ่งปัญหาเมื่อกี้ก็คงจะสะท้อนให้เห็นนะฮะท่านวางยังไงฮะจะทำความเข้าใจกับพี่น้องชาวไทยยังไงฮะ
ครับ ครับ ต้องขออภัยในขั้นต้นนะครับว่าพื้นที่กว้างขวางมาก
ครับผม ครับครับ
10 จังหวัดเนี่ย
อืม
บังเอิญอุปกรณ์เราเนี่ยก็มีจำกัด
ครับ
นะครับเฮลิคอปเตอร์เราก็มีไม่มากนัก
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรารับแจ้งตรงไหนเราก็ไปตรงนั้นตรงนี้ขอให้แจ้งมาเยอะ
ครับ อืม
นะฮะแจ้งมาเยอะว่า
ครับ
ตรงไหนส่วนไหนที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ
ครับ
เดี๋ยวกองบิน7กองบิน 56 หาดใหญ่
อืม ครับ ครับ
นะครับ กองบิน7ที่สุราษฎร์เนี่ย
ครับ
ก็จะไปช่วยท่าน
ถามนิดนึงฮะ
ครับ
ที่ตอนนี้ที่กองบิน7น้ำท่วมด้วยไหมฮะ
เกือบท่วมครับแต่ว่าเราก็มีระบบการระบายน้ำที่
ที่ดีเยี่ยมนะฮะซึ่งบังเอิญผมก็ได้รับความกรุณาจากกองทัพนะฮะพร้อมทั้งน้องเอกตากล้องของเราเนี่ยเราเคยไปที่นั่นกัน
ดีเพราะเป็นสนามบิน ครับ ครับ
นะฮะไปที่นั่นก็ไปรับเครื่องบินกิเพน
ครับ กิฟเพนครับ
นะฮะซึ่งเป็นเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของกองทัพไทยในตอนนี้
ครับ
นะครับก็ผมเข้าใจว่าก็คงจะมาทำหน้าที่ปฏิบัติภารกิจที่มีคุณประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวไทยอย่างมากมาย
ครับ
นะครับท่านถามต่อครับในเรื่องของการ ช่วยเหลือนะฮะ
ครับ
ก็คือฟื้นฟูนะฮะ
ครับ
การขนถ่ายคนนะฮะบางทีเนี่ยมีในเรื่องของการรักและก็หวงแหนแผ่นดิน
ครับ
นะหรือฉันไม่อยากไปฮะ
อ๋อ
มีไหมฮะที่เราไปให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนซึ่งอยู่เนี่ยไม่ได้แน่ ต้องลำบากแน่ๆฮะรวมทั้งอาจจะนำพาไปสู่การสูญเสีย
ครับ
นะบางคนไม่อยากไป
ครับ ครับ
ฉันจะตายที่นี่มีไหมฮะท่านฮะ
ครับ มีครับ
ครับยังไงฮะช่วยสะท้อนอารมณ์ของพี่น้องประชาชนในตอนนั้นสักนิดหนึ่งฮะ
ครับพี่น้องบอกว่าอันนี้เป็น ที่ดินของเขาท
ครับ
ี่ดินของฉัน
อืม
ไม่อยากไปไหนแหละนะครับจะอยู่ที่นี่แต่เราก็ต้องบอกว่า
ครับ ครับ
ตอนนี้เราไปก่อนเถอะ
ครับ
นะครับอย่าเพิ่งอยู่เลยอันตราย
ครับ
หลังจากปัญหาในเริ่มคลี่คลายเนี่ย เราจะนำท่านกลับมาใหม่
ครับ
นะครับก็มีฮะตรงนี้ก็มี
อ๋อฮะ
นะครับเราก็จะมีเครื่องกระจายเสียงที่ว่านะครับที่เรียนให้ทราบว่าของ
ครับ
AU23 เนี่ยก็บินลาดตระเวนกระจายเสียง
ครับ
ดูทั้งพื้นที่เป้าหมายที่น่าจะเป็นอันตราย
ครับ
และยังมีพี่น้องที่ยังไม่อยาก
ครับ ครับ
ละทิ้งถิ่นฐานเนี่ย
ครับ
ก็จะบอกให้ทราบว่าช่วงนี้
อืม
มันยังเริ่มมันเป็นอันตรายอยู่นะ
ครับ
ออกมาก่อนเถอะ
ครับ
เนี่ยเป็นต้นครับ
ครับก็หมายถึงว่าณวันนี้เนี่ยเราโฟกัสมาที่พี่น้องชาวใต้นะครับที่กำลังประสบปัญหาอยู่นะครับนี่คือตัวแทนจากกองทัพอากาศไทยครับท่านนาวาอากาศเอกมานะประสบศรีครับท่านรองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศนะมาทำหน้าที่สะท้อน
ครับ
ในเรื่องของการให้ความช่วยเหลืออย่างรีบด่วนนะฮะณวันนี้เราก็ยังปฏิบัติอย่างหามรุ่มหามค่ำ
ครับ ครับ ยังปฏิบัติอยู่ครับ
ครับ
ยังปฏิบัติอยู่ยังไม่มีวันหยุดครับ
ไม่มีวันหยุดนะฮะเดี๋ยวท่านเสร็จตรงนี้ก็ท่านก็ต้องไปต่อเปลี่ยนเสื้อผ้านะฮะไปลุยต่อนะฮะ
ครับไป ก็เตรียม ครับเตรียมไปกันครับ
ถุงยังชีพเนี่ยที่เราให้ความช่วยเหลือนอกจากในหน่วยของที่หน่วยทางรัฐบาลนะครับ
ครับ
หน่วยเอกชนครับนะครับแล้วก็คนท้องที่เนี่ยได้มีความคึกคักให้ความช่วยเหลือกับร่วมไม้ร่วมมือกับทางกองทัพอย่างไรบ้างครับ
มีหลายองค์กรมากนะครับที่ให้การช่วยเหลือแล้วก็นำสัมภาระ
ครับผม ครับ
ถุงยางชีพต่างๆเนี่ยมาที่กองทัพอากาศ
อืม ครับ
มารวมที่กองบิน6 นะครับเพื่อลำเลียงไปที่กองบิน7 ขณะนี้นะครับ
ครับ ครับ กองบิน 6ที่ดอนเมืองนะฮะที่ดอนเมืองครับ
ดอนเมืองครับ ครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้ามีองค์กรหรือภาคเอกชน
ครับ
ที่ประสงค์จะ ช่วยเหลือ
ครับ
พี่น้องชาวใต้นะครับหรือว่าสุราษฎร์เนี่ย
ครับ อืม
ก็สามารถที่ <coughs> มาบริจาคได้นะครับ
ครับ
ที่กองบิน6ตามโทรศัพท์ที่นำเรียนขั้นต้นไปแล้วนะครับ
ครับแล้วเรามีขึ้นตัววิ่งให้นะฮะ
ที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยเรา
ครับผมครับผม
นะครับเราพร้อมจะรับแล้วก็นำส่งให้
ครับ
นะครับ
ตอนนี้ความช่วยเหลือนะฮะจากในเบื้องต้นนะฮะตั้งแต่วันแรกนะที่ท่านปฏิบัติการนะครับ
ครับ ครับ
ความช่วยเหลือของเราให้ความช่วยเหลือได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้
ครับผม
โอ้มากครับ
ครับครับ
มากครับ เรามีแผนการปฏิบัติภารกิจอยู่นะครับตรงนี้นะครับเป็นแผนที่เรา
ครับ ครับเชิญฮะ ครับได้วางยุทธศาสตร์
เตรียมการครับ
ครับผมเราเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่
ตั้งแต่ 27 ครับ
ก็คือวันแรกเลยที่ทางพี่น้องชาวใต้ประสบปัญหา
ครับกองบิน
นะ
7 เราก็
ครับ
ช่วยเหลือไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ตอนนี้ฝนเป็นไงฮะฝนหยุดตกไหมแล้วก็ยังมีน้ำบ่านะฮะยังมีโคลนยังมีกระแสน้ำหรือไม่ฮะพี่น้องชาวใต้นะครับช่วยส่งข้อความมานิดหนึ่งนะครับนี่คือปัญหาของชาวใต้จริงๆนะครับนะฮะตอนนี้
ครับ
น้ำเป็นไงฮะน้ำมี
ก็เริ่มจะ
เบาบางลง
เบาบางลงนะครับเรื่องคงที่แต่บางที่ได้ข่าวว่ายังมีรอยแยกใช่ไหมครับมันจะมีรอยแยก
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
นะครับฟังข่าวเมื่อเช้านี้
ครับ
จากการรายงานก็มีรอยแยกแต่ว่าสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้น
ครับ
นะครับขอให้พี่น้องประชาชนก็
ครับ
สบายใจขึ้นนะครับว่าพวกเราพี่น้องประชาชน
คนไทย
ทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
เป็นห่วงและ
ครับ
ให้ความช่วยเหลือท่าน
ครับ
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 อย่างเต็มความสามารถเลย
ครับก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะฮะทางกองทัพของเราแล้วก็ทุกๆท่านเนี่ยนะครับก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ท่านครับเดี๋ยวเราจะต้องพักกันสักครู่ฮะกับเรื่องราวทางกองทัพอากาศกับท่านรองเจ้ากรมกิจการพลเรือนท่านนาวาอากาศเอก
อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ ครับ
มานะประสบศรีสักครู่เรามาคุยในช่วงเบรกสุดท้ายครับ